พรคุณโยม เรื่องของความรักหรือเนื้อคู่นั้น เป็นเรื่องของคนสองคนหรือมากกว่านั้น ที่ได้เคยทำกรรมร่วมกันมาในภพชาติก่อนๆสุดแต่ว่าเคยได้ทำกรรมใดร่วมกันมา ในส่วนของกรรมดีนั้นได้แก่การทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็จะส่งผลคือ 1. การทำทานย่อมส่งผลให้ชีวิตคู่มีความสุข เพราะรู้จักการให้อภัยกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน 2. การรักษาศีลก็จะทำให้ชีวิตคู่มีความมั่นคง เพราะการไม่เบียดเบียนกัน ไม่เป็นคนเจ้าชู้ ไม่สัมสอนทำให้มีความผูกพันรักใคร่ซึ่งกันและกัน ไม่ทะเลาะกัน 3. การภาวนาทำให้มีจิตใจที่สงบ มีสติปัญญา มีเหตุมีผล เข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ดังนั้น การที่ชีวิตคู่จะประสบกับความสุขได้นั้น ต้องมีบุญร่วมกันด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เจริญพร